จริงๆ เขาเป็นกระดูกสันหลังด้านฮาร์ดแวร์ เมื่อกี้เราบอก
อืม
Tencent เป็นกระดูกสันหลังด้าน tech เรื่องซอฟต์แวร์เนาะ
ค่ะ
Huawei เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังเรื่อง tech ด้านฮาร์ดแวร์ เขาก็ทำโทรศัพท์มือถือทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไอทีรวมไปถึงทำ
อ๋อ ค่ะ
เอ ไอ ชิปเหมือน NVIDIA เลย แต่ว่าโอเคอาจจะไม่เก่งเท่าไม่ฉลาดเท่า แต่ว่าตามมาติดๆ บริษัทนี้มีประวัติที่น่าสนใจคือผู้ก่อตั้งเนี่ย
อืม
คือคุณเหรินเจิ้งเฟยเนี่ยเป็นทหารมาก่อน เป็นทหารอายุ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เหมือนที่ตอนนี้เขากำลัง Early Retire กันอยู่
<chuckles> สี่สิบห้า
<laughs> สี่สิบ กว่าแล้วไม่ควรจะเริ่มอะไรแล้วนะแต่คุณเหรินเจิ้งเฟยเข้ามาเปิดบริษัทเล็กๆ
ใช่
ด้วยเงินทุนแค่ไม่กี่ไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ล้านบาทอะไรเงี้ย แล้วก็รับตู้สาขาอะไรมาขาย
ค่ะ อืม
แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีจาก day one น่ะขึ้นมาเป็น Huawei วันนี้ถ้าใครเห็นกับตาแล้วจะตกใจ แล้วก็จะรู้เลยว่าคนจีนเนี่ยมันมีเลือดการค้าอยู่ในอยู่ในเนี่ยครับคุณคุณเหรินเจิ้งเฟยเนี่ยเป็นเป็น
อืม ในหัวจิตหัวใจ หัวเซ็งลี้นะ
เป็นสัญลักษณ์ที่คำว่าหัวเซิงลีเขาเขามีคำว่าหนิงเซี่ยซุยตี้ป่านโตเสียงจั่วเหลาป่านนะคนจีนเขาบอกว่าต่อให้ต้องนอนพื้นต่อให้ลำบากอะไรยังไงแค่ไหนก็แล้ว
อืม
แต่ขอให้ฉันได้เป็นเถ้าแก่ ฉันไม่อยากกินเงินเดือน
อืม
Harmony Next เนี่ยเขารันบนโค้ดที่ไม่เกี่ยวอะไรกับ Android เลย คือเขาจะแยกให้เป็นอิสระเลย เพราะนั้นต่อจากนี้ในโน้ตบุ๊กเขาในแท็บเล็ตเขาเนี่ยเขาจะมีแพลตฟอร์มของเขาเอง
อืม
คนเขียนแอปก็เขียนแอปของเขาเอง ซึ่ง
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ มันเป็นผู้ต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ว่าต่อไปจีนจะไม่ต้องพึ่งพาอเมริกาละเทคโนโลยีของจีนก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนี้แหละ
อืม
ถ้าบริษัทนี้พัฒนาและเดินหน้าต่อไปได้ จีนก็ยิ่งใหญ่ เพราะคำว่า Huawei เนี่ยแปลเป็นไทยคือเพื่อเพื่อประเทศจีน
Huawei
อืม
เออ ทำไมเราถึงเลือกอันเนี้ยคะ?
บ บริษัทนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าใครไปเที่ยวไปดูงานที่จีนแล้วไม่ได้ไปที่เนี่ยมันจะเหมือนไปไม่ถึงเพราะมันสวยจริง
เหมือนไม่ได้ไป
ๆ เขาใช้พื้นที่แบบหลาย
อืม
ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ พันไร่ที่เซินเจิ้นที่แพงมาก ๆ เนี่ยมาสร้างเป็นเมืองขึ้นมาเลย ซึ่งมัน
นี่เคยไปแล้ว
เคยไปแล้วสวยมากสวยมากแล้วก็
โอเค อืม
จริง ๆ เขาเป็นกระดูกสันหลังด้านฮาร์ดแวร์
อืม
เมื่อกี้เราบอก Tencent เป็นกระดูกสันหลังด้าน tech เรื่องซอฟต์แวร์เนาะ
ค่ะ
Huawei เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังเรื่อง tech ด้านฮาร์ดแวร์ เขาก็ทำโทรศัพท์มือถือทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไอทีรวมไปถึงทำ
อ๋อ ค่ะ
เอ ไอ ชิปเหมือน NVIDIA เลย แต่ว่าโอเคอาจจะไม่เก่งเท่าไม่ฉลาดเท่า แต่ว่าตามมาติดๆ Huawei Ascend เก้าหนึ่งศูนย์
อืม
บี เก้าหนึ่งศูนย์ ซี นะครับ ยิ่งล่าสุดเนี่ยนวัตกรรมใหม่ๆ เมื่อก่อนนี้เรามองเรามองเขาเนี่ยเราก็มองว่าเขาเป็นคนก๊อปปี้คนอื่นเนาะ Huawei เราก็คิดว่าเป็นคนก๊อปปี้คนอื่น
อืม
แต่วันนี้มันไม่ใช่นะเขาสามารถจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำนวัตกรรมตั้งแต่พับสามพับสี่พับแบบบางๆ แล้วตัวละเป็นแสนๆบาท แล้วคนก็แย่งกันซื้อเนี่ย
ทำพรีเมียมแล้ว
เออมันพรีเมียมแล้ว แล้วก็บริษัทนี้มีประวัติที่น่าสนใจคือผู้ก่อตั้งเนี่ยคือคุณเหรินเจิ้งเฟยเนี่ยเป็นทหารมาก่อน
อืม
เป็นทหารอายุ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เหมือนที่ตอนนี้เขากำลัง Early Retire กันอยู่
<chuckles> สี่สิบห้า
สี่สิบ กว่าแล้วไม่ควรจะเริ่มอะไรแล้วนะ แต่คุณเหรินเจิ้งเฟยเข้ามาเปิดบริษัทเล็กๆ
ใช่
ด้วยเงินทุนแค่ไม่กี่ไม่ไม่ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ล้านบาทอะไรเงี้ย แล้วก็รับตู้สาขาอะไรมาขาย
ค่ะ อืม
แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีจาก day one น่ะขึ้นมาเป็น Huawei วันนี้ถ้าใครเห็นกับตาแล้วจะตกใจ แล้วก็จะรู้เลยว่า
อืม
คนจีนเนี่ยมันมีเลือดการค้าอยู่ในอยู่ในเนี่ยครับคุณคุณเรนเจิ้งเฟยเนี่ยเป็นเป็น
ในหัวจิตหัวใจ หัวเซ็งลี้นะ
เป็นสัญลักษณ์ที่คำว่าหัวเซิงลีเขาเขามีคำว่าหนิงเซี่ยซุยตี้ป่านโตเสียงจั่วเหลาป่านนะคนจีนเขาบอกว่าต่อให้ต้องนอนพื้นต่อให้ลำบากอะไรยังไงแค่ไหนก็แล้วแต่ขอให้ฉันได้เป็นเถ้าแก่ฉันไม่อยากกินเงินเดือนเนาะ
อืม อืม ความฝัน
อ่าเป็นความฝันของของของฉันนะผมว่าคุณเรนเจิ้งเฟยเนี่ยเป็นเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ว่าหุ้นบริษัทเขาก็อาจจะเหลือถือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ อ้อ
ที่เหลือหุ้นทั้งหมดของทั้งบริษัทเนี่ยก็เป็นพนักงานส่วนใหญ่เป็นคนถือ
ค่ะ
อ่าแล้วมีความยิ่งใหญ่ในเรื่องของนวัตกรรม แต่บริษัทนี้จะนิดนึงคือ เราอาจจะเห็นความยิ่งใหญ่ของวิวของความความอาณาจักรเขาหรือว่าคนเขาเนาะแต่ว่าไอ้ตัว Product มันจะมีความลับเยอะหน่อย เขาก็จะเล่าให้เราฟังบ้างว่ามันจะทำอะไร แต่ว่าอาอาจจะไม่ได้เห็นเป็นหรือมันเห็นภาพยากเหมือนบอกไมโครชิป
อ
เก้าหนึ่งศูนย์บี
ืม
เรามีประสิทธิภาพการคำนวณดีขนาดไหน
อืมอาจจะได้เห็นแต่รูป
อ่าเราอาจจะเห็นรูปแต่เราก็เออมันก็ต้องนึกนึกจินตนาการ แต่ว่าก็จะเห็นความยิ่งใหญ่เหมือนกับเราไป
ค่ะ อา
campus ของ Google อะไรทำนองนั้นมีรถไฟอยู่ในนั้นมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืมอืม ค่ะ ตอนนี้ Huawei น่าจะขายมากที่สุด แซง iPhone ไปในจีนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแต่เขาบอกบริษัทนี้คือเป็นของรัฐบาลจริงไหมอะมี่
ใช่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  มีมีโอกาสผมไปดูประวัติของเขานะครับพี่เนาก็ปีก็เหมือนที่เราบอกนะว่าเจ้าของถือเปอร์เซ็นต์เดียว
อืม
แล้วคุณจะ manage ธุรกิจระดับเป็น global company ได้ จริงๆมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ สมมติถ้าผมมีมีบริษัทที่ใหญ่มากแล้วผมถือเปอร์เซ็นต์หนึ่งอ่ะผมโหวตอะไรไม่ได้หรอกพี่เนาจริงๆแล้วพนักงานมันมันเหมือนประเทศเลยอ่ะกว่าจะโหวตอะไรกันได้มันมันน่าจะยาก
อืม ใช่
ไปเคยไปดู track record นะเหมือนปีถ้าจำปีไม่ผิดคือแถวช่วง
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ บริษัทนี้เคยเกือบล้มละลาย ไม่มีเงินจ่ายพนักงาน
อืม
เพราะเขาโตเร็วเกินไป
ค่ะ
ปัญหาคือไม่ได้ว่าเขาทำไม่ดีนะทำดีและโตเร็ว แต่มันโตเร็วจนไม่มีเงินจ่ายพนักงาน ตอนช่วงนั้นน่ะเข้าใจว่ารัฐบาลจีนให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำมาผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ความสัมพันธ์เขาหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นมายังไง
อืม
ถ้าให้ผมคาดการณ์อ่ะมีความเป็นไปได้ว่าเนี่ยคือสัญลักษณ์ของรัฐบาลจีน เพราะว่าไอ้ที่ที่เราไป campus เขาเนี่ยโอ้ทั้งที่ดินทั้งมูลค่าการลงทุนมันมันใหญ่จนมันไม่สร้าง
ค่ะ
return อะไรอะแต่มันสร้างมันอาจจะสร้างความยิ่งใหญ่เออมันอาจจะสร้างความยิ่งใหญ่ในในในแง่มุมอื่นครับ
เกินเอกชนไป มันเหมือนเป็นแบรนด์ มันเหมือนแบบมี iPhone ของอเมริกา ก็จะต้องมี Huawei ของจีน
ใช่
มันเหมือนเป็นแบรนด์ที่มันชนกัน
ใช่แต่
อา
Huawei จะลึกกว่านั้น มันจะไปถึงชิป เอ ไอ Data Center Cloud คือ
อา
มันจะเป็น Apple บวกกับ NVIDIA
ค่ะ
บวกกับตอนนี้เขากำลังทำจะทำเหมือน Microsoft นะครับก็คือเขาจะทำในแพลตฟอร์มใน
อืม
Harmony โอ เอส Next
อืม
Harmony โอ เอส Next เนี่ย มันต่างกับ Harmony เดิม ตอนแรกเราเคยไปบีบ Huawei ว่าคุณไม่ให้ใช้ Android ไม่ให้
ค่ะ อือ ๆ
Google อะไร เขาก็ทำ Harmony แต่ Harmony เนี่ย เข้าใจว่าส่วนใหญ่ยังรันอยู่บน Android Harmony Next เนี่ยเขารันบนโค้ดที่ไม่เกี่ยวอะไรกับ Android เลย คือเขาจะแยกให้เป็นอิสระเลย เพราะนั้นต่อจากนี้ในโน้ตบุ๊กเขาในแท็บเล็ตเขาเนี่ยเขาจะมีแพลตฟอร์มของเขาเอง
อืม
คนเขียนแอปก็เขียนแอปของเขาเอง ซึ่ง
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ มันเป็นผู้ต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ว่าต่อไปจีนจะไม่ต้องพึ่ง พาอเมริกาละเทคโนโลยีของจีนก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนี้แหละ
อืม
ถ้าบริษัทนี้พัฒนาและเดินหน้าต่อไปได้ จีนก็ยิ่งใหญ่ เพราะคำว่า Huawei เนี่ย แปลเป็นไทยคือเพื่อเพื่อประเทศจีน
โอ้โฮ ชื่อนี่ก็บอกอยู่แล้วเนาะ <chuckles> เหมือนแบบรวมประเทศจีนเอาไว้
เอาเชียร์ก็พอ อ่าเพื่อประเทศจีนที่ยิ่งใหญ่อะไรทำนองเนี้ยหัวเว่ยครับ
อา ค่ะ นี่ถ้าเขามีความลับเยอะขนาดนี้เนี่ย จะเข้าตลาดหุ้นได้เหรอ?
บริษัทเนี้ยผมผมกลับคิดว่าถ้าถ้าไม่ถึงจุดท้ายที่สุดเนี่ยเขาคงไม่ได้เข้า เพราะผมฟังดูโครงสร้างมันก็เหมือนที่บอกพี่นาวว่าเจ้าของถือเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ
อ๋อ เนาะมันเหมือนใช่ แรงจูงใจมันก็น้อยแล้ว
แล้วเริ่ม เออเริ่มเริ่มตั้งแต่วันแรก day one มามีเงินอยู่เข้าใจว่าห้าแสนล้านห้าแสนหยวนหรือเท่าไหร่มันนิดเดียวเองอะ
อืม ค่ะ
แล้วจากวันนั้นมาวันนี้เขาไม่ต้องเพิ่มทุนเขาเพิ่มทุนกับพนักงานอะคือผมฟังเหตุผลแล้วผมก็ว่าใช่เหรอวะเพิ่มกับพนักงานแล้วขึ้นมาจนเป็นแบบโอ้โหเป็นบริษัทที่เอ่อมี
อืม อืม
อาร์ แอนด์ ดี สูงติดระดับโลก อะงบอาร์
อืม
แอนด์ ดี เขานะพี่นาว
ค่ะ
เยอะที่สุดในจีน แต่ถ้าถามว่าเราไปเทียบกับเจ็ดนางฟ้าได้ไหม น้องๆ Microsoft
โอ้โฮบริษัทเดียว
น้องๆ Microsoft ก็ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ
ค่ะ
อ่าบริษัทเจ็ดนางฟ้ามันจะมีตั้งแต่ เจ็ดแปดหมื่นล้านเหรียญถึงถึง
อาๆ ๆ
สองหมื่นเก้าพัน อะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็น้องๆเลย คือลงทุนในใน อาร์ แอนด์ ดี คือเยอะมากๆมีพนักงาน
อื
อาร์ แอนด์ ดี เป็นแสนคน
ม พูดง่าย ๆ คือกินยาวอะ
ใช่ใช่
เขากะกินยาว แล้วก็น่าจะแบบแนวยั่งยืนอะ ไปเรื่อย
ใช่
ๆ เรื่อย ๆ นี่แต่อย่างงี้ เอ่อ ตัวที่เป็นลูก ๆ เขา หรือว่าธุรกิจที่อยู่ในของเขาอะ Data Center อะไร มีโอกาสเข้าตลาดหุ้นไหมคะ?
อันนั้นอาจจะมี คือถ้าเป็นเป็นเป็นตัวลูกๆอาจจะมี
แตกออกมาเนาะ
แต่ผมดูเขาก็ไม่ได้มี ไม่เคยมี intention ไม่เคยมีการให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นแต่ว่า
อ๋อ
คล้ายๆกับบริษัทเนี้ย มันเวลาเขา move ไปทางไหน หรือเขาขยับไปทางไหนเนี่ย มันมักจะบอกถึง direction ของรัฐบาลจีนไกลๆอ่าถ้าสมมติเขาบอกเขาจะไปทางนี้
อ๋อ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งรัฐบาลจีนบอกเออเราจะไปทางนี้
อืม
คือเหมือนเหมือนเขามีมีความใกล้ชิดแล้วกัน
อืม
ผมไม่พูดว่าเป็นของรัฐบาลนะเพราะว่าเราไม่มีข้อพิสูจน์เนาะใกล้ชิดกับรัฐบาลจีนมากๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเขา เอ ไอ เออมันก็จะมีอะไรที่สอดคล้องต้องตรงกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ